ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องบิเดีย
นะ ค่ะ
ทุจ้าสวยๆก่อนทุจ้าคุณลุงคุณป้า FC อะ
จ้า
<laughs> วันนี้อยู่ไหนลูก
วันนี้
อยู่ที่โรงเรียนไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กิฟมารับน้องบิเดียที่โรงเรียนค่ะนี่กำลังเล่นอยู่ค่ะหลังเลิกเรียนก็จะพากันเล่นอยู่ตรงนี้แหละค่ะนี่ ห้อยอยู่กับนาบีค่ะน้องนาบียังไม่ออกมาค่ะนี่ก็เป็นโรงเรียนของน้องบิเดียค่ะอันนี้ก็เป็นที่ไอ้นี่แหละค่ะเนาะให้เด็กๆเล่นค่ะเดี๋ยวรอน้องนาบีมาก่อนค่ะ คุณแม่มาแล้วนนวิ่งเร็วๆเลย <laughs> นะจิ๊บมาแล้ว เดี๋ยวเราจะพากันไปตลาดใช่ไหมคะ วันนี้วันศุกร์ค่ะมีตลาดนัดค่ะก็เดี๋ยว
มานาจิ๊บเขาเข้าไปแล้ว
ไปเอานาบีก่อน
เขาวิ่ง
เอาวิ่งสิต้องรีบค่ะเที่ยงครึ่งค่ะเราต้องมารับเด็กๆค่ะเด็กๆก็มาเรียน 8:30 ถึงเที่ยงครึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนไอ้ประถมค่ะนี่ประถม แรกเกิดนั่นแหละค่ะจากแรกเกิดรับเลี้ยงค่ะถึงไอ้ป.6 ค่ะที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะพาคุณลุงคุณป้าไปเที่ยวที่ตลาดค่ะไม่ได้ไปตลาดนานแล้วค่ะ นี่ค่ะเด็กๆพากันเล่นอยู่เดี๋ยวรอน้องนาบีก่อนฮะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะนี่ก็เป็นบริเวณโรงเรียนค่ะแถวนี้ก็จะมีบ้านด้วยค่ะนี่ จะมีบ้านอย่างนี้แหละค่ะ บ้านผู้ปกครองก็มานาบีมาแล้วสวัสดีค่ะ นาบีไปแล้วค่ะเล่นกับเพื่อนๆก่อน เด็กๆไปตลาดไหมคะ ไปตลาดเอาเปล่า โอ้ยขอเล่นนิดนึงก่อนค่ะ วันน่ะ
เอาอันนี้
เอาอันนี้โอ้โหนี่นะคะก็เป็นด้านหน้าโรงเรียนค่ะเฮดปาเลสค่ะเนาะนี่ ก็ไม่ได้ถ่ายให้คุณลุงคุณป้า FC ดูนานแล้วล่ะค่ะนี่ก็เป็นไอ ห้องเรียนค่ะนี่ห้องเรียนของเด็กๆค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปตลาดก่อนนั่นอ่อนแล้วเสียงอ่อนแล้ว เด็กๆไอ้นี่ค่ะเด็กๆโตก็จะพากันเข้าไปเรียนแล้วค่ะเที่ยงครึ่งค่ะเขาก็เข้าไปเรียนค่ะ หมดเบรกแล้วไปตลาดค่ะ เร็วๆเลยเดี๋ยวจะพากันปั่นจักรยานไปตลาดก่อนค่ะนี่ค่ะเราพากันมาถึงที่ตลาดแล้วค่ะ เด็กๆก็นี่ค่ะดีใจค่ะเลิกเรียนค่ะ เดี๋ยวพาบิเดียไปหาซื้อปลาหมึกก่อนค่ะ หาบิเดียไปหาซื้อปลาหมึกก่อนมาต้มยำค่ะวันนี้ นี่แหละค่ะก็เป็นร้านขายผักค่ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้อากาศ20 องศาค่ะ Aardbei เอาไหม Aardbei ก็มีค่ะอันนี้ Aardbei ค่ะสตรอเบอรี่ภาษาดัตช์เรียกว่า aardbei ค่ะกล่องละ3 ยูโร 75 เซนต์ค่ะนี่ โอ้ยเด็กๆก็อยากได้ผลไม้กัน อันนี้ลูกพลัมค่ะลูกละเท่าไหร่นี่ ป้าลูกพลัมค่ะนี่2 กล่องค่ะ2 กล่อง5 ยูโรค่ะ2 กล่องนี่200 บาทจ้ะนี่ ลูกพรุนลูกพลัมนี่แหละค่ะเนี่ยอันเดียวกันค่ะ เอ้ยบีเดียอย่าไปแกะนะลูก อะไรล่ะจิ๊บไปแกะของเขาวะ
ว่ายัดเข้าปากซื่อ
บิเดียอย่าไปกินแอปเปิ้ลสิลูกยังไปซื้อก่อนแตงโมก็มีค่ะนี่แตงโมลูกละ3 ยูโรค่ะลูกละ120 บาทจ้ะแตงโม ไปเดี๋ยวเราเดินไปตรง มะละกออยู่ไหน จิ๊บก็ยุ่งหน่อยค่ะน้องจิ๊บ <laughs> เอาเด็กๆค่ะนี่ แอปเปิลก็มีค่ะส้มก็มีค่ะอันนี้เป็นส้ม อันนี้3 กิโล200 บาทค่ะเนี่ย นี่ลูกแพรค่ะ อันนี้ลูกแพร2 กิโล160 บาทค่ะลูกแพร มีมะเขือเทศก็มีค่ะ มะเขือเทศก็กิโลละ160 บาทค่ะมะเขือเทศ สวยๆเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันค่ะสับปะรดก็มีค่ะเนี่ย สับปะรดลูกละเท่าไหร่คะ สับปะรดลูกละ80 บาทจ้ะเนี่ยสับปะรด80 บาท อันนี้แคนตาลูปก็มี อันนี้แคนตาลูปก็มีค่ะเนี่ย อันนี้แคนตาลูปลูกละ80 บาทค่ะเนี่ยสวยๆเลย อะโวคาโดโอ้อันนี้ของดีเลยค่ะนี่ มะละกอลูกละ5 ยูโรค่ะป้าจิ๊บลูกใหญ่มากเลยค่ะนี่ บิเดียดูมะละกอลูกละ200 บาทค่ะเนี่ยมันสุกหรือเปล่าจิ๊บ
ไม่อันนี้ไม่สุกมันก็เขากันไป
โอ้เดี๋ยวเรามาซื้อมะละกอไหมบิเดียเพิ่งตำไปด้วยนะ
เออ
เพิ่งจะตำไปค่ะวันนี้ก็ตำมะละกอค่ะอันนี้ใหญ่มากเลยค่ะเนี่ยโอ้โหลูกละ200ค่ะสดๆเลยค่ะ อันนี้แตงกวาก็มีค่ะแตงกวากิโลละ120 บาทค่ะแตงกวาสวยๆเลย
ถือว่าถูกกว่าโตโก้อีกนะโตโก้
ถูกกว่าร้านขายของเอเชียค่ะนาบีมะละกอเปล่าเอามะกอเปล่ากินบ่ตำบักหุ่งอ่ะกินบ่
10 กว่าแล้วมั้ง
<laughs> มาค่ะเดี๋ยวกิ๊บพาทุกคนไปดูผักก่อนค่ะไปเด็กๆเดินเดินเดิน นี่มะเขือ อันนี้เป็น mini courgettes ค่ะเป็น มันฝรั่งลูกจิ๋วค่ะเนี่ยกิโลละ120 บาทค่ะ มะเขือเทศเชอรี่ค่ะ cherry tomato ค่ะ กิโลละ160 บาทค่ะนี่ มีผักเยอะแยะค่ะร้านนี้เขาก็จะจัดร้านสวยมากเลยค่ะจัดให้เราเดินง่ายๆค่ะ อันนี้เป็น เบรกเซอร์อะไรค่ะนี่ เป็นขึ้นช่ายฝรั่งค่ะ เยอะแยะเลยเป็นข้าวโพดก็มีไปดูสิจิ๊บอะไรเท่าไหร่ อันนี้เป็นบวบฝรั่งค่ะ courgette ค่ะเนี่ย อันนี้ก็3 ลูก80 บาทค่ะเนี่ย2 ยูโรนี่ค่ะ บวบปาปริก้าก็มีค่ะขิงก็มีจ้ะโน่นขิง อันนี้กิโลละ120 บาทค่ะขิงค่ะเนี่ย ข้าวโพด อันนี้ข้าวโพดไม่เห็นราคาค่ะ ไม่รู้ขายยังไงค่ะ จิ๊บข้าวโพดฝักละเท่าไหร่
สี่ฝักเออห้าฝักสี่
ห้าฝัก160 บาทค่ะ นี่ค่ะ หัวไชเท้าก็มีค่ะ หัวไชเท้าไอ้ใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ นี่1ยูโร50เซนต์ค่ะ อันนี้อันละ40 บาทค่ะเนี่ย หัวละ40 บาท
ปูนปูน
อันนี้โอ้ปุ้มปุ้นนาบีฟักทองก็มีค่ะนี่ฟักทองลูกละ1ยูโร60เซนต์ค่ะ อันนี้ลูกละ50 บาทค่ะ ฟักทองสวยๆเลยอะไรลูก อันนี้หัวไชเท้าลูก เอาไปต้มก๋วยเตี๋ยวไหมไปเดี๋ยวเราไปดูผักพาคุณลุงคุณป้าไปดูผักก่อนบิเดีย
ไหมบิเดียมาบิเดีย
บิเดียอยากได้หัวอะไร
เอาอันนี้ไงที่แบบ
เออไปตำเหมือนกันใช่ไหม นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นผักค่ะนี่ อันนี้ผักอะไรคะนี่เขาเหมือนอีกิฟก็จำชื่อไม่ได้ค่ะเนี่ย อันนี้ก็จะมีพวกผักไทยใบสะระแหน่ก็มีค่ะ ใบสะระแหน่มีผักชีโอ้อันนี้ผักชีไม่ค่อยสวยค่ะ อันนี้อันเก่าค่ะ โอ้อันนี้อันใหม่ก็มีจัดสวยๆเนี่ย อันนี้กำละ1ยูโร39เซนต์ค่ะ ประมาณกำละไอ้45 บาทค่ะ นี่ผักทุกอย่างค่ะนี่เราเลือกได้เลยกำละ45 บาทค่ะ มีทั้งผักชีลาวก็มีค่ะ อันนั้นอะไร โอ้โหมะเขือม่วง อันนี้พริกชี้ฟ้า เออพริกชี้ฟ้าอันกิโลละเท่าไหร่ครับพริกชี้ฟ้าเนี่ย กิโลละ5ยูโร กิโลละ200ค่ะเนี่ย
5ยูโร50
บิเดียเจ้าสีเขียวเหรอ
เอาไปตำน้ำพริกก็อร่อยเนาะ
เออไปทำน้ำพริกหนุ่มอันนี้ก็เป็นมันฝรั่งกองเต็มเลยค่ะ นี่กิโลละ5ยูโรค่ะเฮ้ย5กิโลหรือเปล่า5กิโลต่อ5ยูโรค่ะเนี่ย5กิโล200 บาทค่ะ นี่มันฝรั่งเลือกได้เลยค่ะ เอาไปเด็กๆเราเดินไป นี่นะคะกิฟก็พาทุกคนชมผักก่อนค่ะวันนี้ค่ะ ที่นี่ที่เนเธอร์แลนด์ผักก็เยอะค่ะ นี่ขอให้เรามีตังค์มาซื้อเขาค่ะ เราก็ได้ผักไปทำกับข้าวค่ะ กิฟก็มาซื้อบ่อยอยู่ค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมหอมค่ะเนี่ยกระเทียมหอม อันนี้เขา2กิโล80 บาทค่ะ กระเทียมหอมสวยๆเลยค่ะ อันนี้ก็ถั่วงอกก็มีค่ะ นี่ถั่วงอก โอ้ยมาบังป้ายหมดเลยค่ะเนี่ย ถั่วงอกกิโลละ80 บาทค่ะ8 90 บาทค่ะ กิโลละ90 บาทค่ะ นี่ก็ผักพวกผักสลัดค่ะ เป็นกล่องก็มีค่ะ เขามีผักหลายอย่างอยู่ค่ะ อะไรอุ้ยตะไคร้ก็มี อันนี้เท่าไหร่นี่
ไม่รู้ไม่มีป้ายแล้วค่ะ
เห็ดแชมปิญองก็มีค่ะ นี่แต่ว่าราคาเท่าไหร่ไม่รู้ค่ะ กล่องเท่าไหร่เขาไม่ติดราคาเลยค่ะ นี่เห็ดนางฟ้าก็มีค่ะ เห็ดนางฟ้าสวยๆก็มีค่ะองุ่นก็มีค่ะองุ่นองุ่นกำลังแพ็คขายเลยค่ะเนี่ย มีหลายอย่างค่ะบรอกโคลีค่ะร้านนี้เขาก็มีของเยอะค่ะ แครอทค่ะ นี่ค่ะแครอทเขาก็ขาย1ยูโร39เซนต์ค่ะต่อ1ถุงค่ะถุงละ40 บาทค่ะ 40-50 บาทค่ะ นี่แหละค่ะ ก็มีทั้งมะเขือม่วง courgette ค่ะ นี่ค่ะกิฟได้ตะไคร้1ถุงค่ะ ถุงละ6ยูโรค่ะ ถุงละ240บาทค่ะ นี่เดี๋ยวไปแช่ช่อง freeze ค่ะเขาก็มีแคชเชียร์ตรงนี้ค่ะ เอาไว้ให้เราจ่ายตังค่ะ ก็บรรยากาศก็เหมือนเดิมค่ะ แต่เพิ่มเติมคือวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ <laughs> อากาศ 20 องศาค่ะเนาะฝั่งนี้ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้าด้วยค่ะ อย่างเงี้ยชุดนี้ชุดละ 20 ยูโรค่ะ ชุดละ 800 บาทค่ะ 20 ยูโรค่ะ ก็จะมีพวกเลกกิ้งพวก เนี่ยกางเกงใส่สบายสบายค่ะ เอาไปเดินเลย วันนี้ป๊าป๊าโรเบิร์ตไม่ได้มาค่ะ ไปทำงานกันเนาะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีร้านขายปลาค่ะ ก็ร้านเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวกิ๊บพาทุกคนดูค่ะอันนี้ปลาสดๆเลย นี่ค่ะ มีตั้งหลายอย่างค่ะ วันนี้ปลาเยอะมากเลยค่ะ โน่นค่ะ เลือกซื้อได้ตามชอบเลยค่ะ โน่นค่ะปลาหมึกก็มีกุ้งก็มีค่ะกิ๊บซื้อปลาหมึกกิโลละ7ยูโรค่ะ280 บาทค่ะ1กิโลค่ะ นี่เดี๋ยวให้พี่เขาเอาไปก่อนค่ะ ไปชั่งให้ก่อนค่ะ นี่มีปลาตั้งเยอะค่ะ วันนี้ของสดมากเลย ปลาตั้งหลายอย่างเลยค่ะนี่ ฝั่งนี้เป็นขนมค่ะเนี่ย ขนมของเด็กๆชอบเลยค่ะเนี่ย นี่เปิดขายตามเป็นขีดค่ะ เป็นขีดเป็นกิโลค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านขายปลาทอดค่ะ ยิบบลิงค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นร้านดอกไม้ค่ะ สวยๆค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ ดอกไม้สีม่วงๆนี่ดอกอะไรคะเนี่ย มีทั้งสีม่วงสีขาวค่ะ เยอะมากค่ะ คนดัชก็ชอบดอกไม้มากเลยค่ะ อันนี้ค่ะ ดอกทานตะวันสวยๆเป็นช่ออย่างนี้ก็มีขายค่ะ นี่ฟักทองก็มีค่ะ โอ้โห มีตั้งหลายแบบเลยค่ะ ฟักทองนี่ค่ะ อ๋อสวยทั้งนั้นเลยค่ะใครอยากได้แบบไหนมาเลือกได้เลยค่ะนี่ ที่ตลาดเลียววาเดนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายผักผลไม้เหมือนเดิมค่ะ นี่แหละค่ะราคาก็ประมาณใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละค่ะเนาะ ก็มีหลายร้านค่ะ เราก็มาเลือกเอาค่ะ นี่ก็เป็นเพื่อนคนไทยมาเจอกันอีกแล้วค่ะ เจ้าของตลาด <laughs> พี่ออน มาเก็บค่าตลาดค่ะ <laughs> อันนี้ก็กิ๊บก็พูดเล่นเฉยๆกันเนาะก็แกก็มาเดินประจำค่ะ พี่ออนก็มาเดินทุกวันศุกร์เลยค่ะนะ นี่ผักเยอะแยะเลย บิเดียจะกินอะไรเนาะบิเดีย
นาบีพี่เดียมา
นี่เด็กๆก็นี่แหละค่ะ ไปจับมือกันไป พากันจูงมือกันไปเอาไปชนเขาอีกแล้ว <laughs> ตลาดก็จะโน่นแหละค่ะยาวไปยันโน่นเลยค่ะ ร้านขายเสื้อผ้าก็มีค่ะ เดี๋ยวกิ๊บพาทุกคนมาดูล็อกนี้ก่อนค่ะ โอ้โหร้านนี้ก็ขายผักเหมือนกันค่ะ ร้านผักผลไม้เยอะมากเลยค่ะ บิเดียจะเอาอะไรคะนี่ค่ะ ก็มีกระหล่ำก็มีค่ะ แต่เขาไม่ติดราคาเอาไว้ค่ะร้านนี้ ฟักทองเหมือนกันค่ะ ผักเยอะแยะเลยค่ะ
ใส่หมวกไหม
โอ้เท่มากเลย
ว้า
ไหนบิเดียหันหน้ามาดูหน่อย บิเดียหันหน้ามา
มันใหญ่ไปอะอาหารหน้า
หันหน้ามาให้มาม่าดูหน่อยเอาเงยหน้าขึ้นมา ป๊าดเป็นสาวแล้วว้า สวยมากเลยอายิ้มหวานหน่อย <laughs>
มันใหญ่ไปใช่ไหมลูกมันหลวมไปไหม
ไปเราเดินต่อค่ะเดินต่อ ฝั่งนี้ก็มีร้านชีสค่ะ เนเธอร์แลนด์ก็พากันชอบกินชีสมากเลยค่ะ อันนี้ร้านใหญ่มากค่ะ ร้านนี้ร้านประจำที่เดิมค่ะ ทุกวันศุกร์ค่ะ ตลาดทุกวันศุกร์ฝั่งนี้ก็จะมีไอ้นี่ค่ะ ร้านขายเสื้อผ้าค่ะ มีผ้าพันคอเสื้อผ้าสวยๆ พวกเข็มขัดตามตลาดนัดเหมือนบ้านเราแหละค่ะ แต่ว่าราคาก็จะแพงกว่าที่ไทยค่ะ นี่ค่ะก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ นี่ค่ะป้าออนใจดีค่ะ ซื้อขนมให้เด็กๆค่ะ อันนี้4ชิ้น1ยูโรค่ะ4ชิ้น40 บาทเองค่ะเนี่ยเดี๋ยวน้องบิเดียถือเอาอันนี้
ถือ
Dank je wel โอ้โหแถมมีให้ด้วยค่ะ พี่เขาใจดีมากเลย นี่ค่ะ ขนมมีตั้งหลายอย่างค่ะ
เอาแบ่งเอาพี่แดงเอามา
ถูกๆค่ะ
เอ็นดู
อันนี้ก็อันละ4ชิ้น1ยูโรค่ะ4ชิ้น40 บาทเองค่ะ อันนี้4ชิ้น2ยูโร50เซนต์ค่ะ4ชิ้น100 บาทค่ะนี่ถูกมากค่ะร้านนี้ค่ะ เอาลองชิมซิอร่อยไหม
อุ่นอุ่นไม่ร้อนอุ่นอุ่นอุ่นกินได้ไม่ร้อนเอานี่มาไว้ก่อน
อุ่นๆอยู่ลองชิมดูลูก กัดดูอันนี้อร่อยมากค่ะ
อร่อยอร่อยมากพี่ออน
นาบีเป็นยังไงลูกอร่อยไหม Lekker
อร่อย
Lekker โอ้นี่ ไม่อร่อย อร่อยสิอร่อยหวาน เป็นไงอร่อย
อร่อยมาก
แค่สี่ชิ้นค่ะ1 ยูโร
4ชิ้น1 ยูโร oh my god
เดี๋ยวไปซื้อกลับบ้านอีก
ใช่เหรอไม่ใช่คิดราคาผิดเหรอ
ไม่ไม่ไม่ร้านนี
ไม่มาประจำเขาขายแบบนี้ประจำพี่ออนซื้อประจ
้ถูกถูกใช่ ถูกมากค่ะ เดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้าไปดูฝั่งนี้ก่อนค่ะว่ามีอะไรกัน ฝั่งนี้ก็จะมีหมวกค่ะ พวกหมวกขายค่ะเนี่ย
ำหมวก
อันนี้มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วอันนี้เป็นหมวกแฟชั่นค่ะ หมวกแฟชั่นขาย ตรงนู้นก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าค่ะ เสื้อกันหนาวเริ่มออกมาแล้วค่ะเนี่ย นี่เสื้อสวยๆค่ะ ฝั่งนี้ก็มีหลายแบบค่ะนู่นแหละค่ะ ยาวไปยันนู่นเลยค่ะ นี่ค่ะ ผ้าพันคอสวยๆก็มีค่ะ โอ้โห สีสันสวยงามมากค่ะ ก็เลือก ซื้อตามใจชอบเลยค่ะมีตั้งแบบบางๆหนาๆค่ะป้าออนเอาใบไหนคะ
มีเยอะแล้ว
<laughs> มีเยอะแล้วค่ะ เราพากันเข้ามาในร้าน C&A ค่ะ ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าค่ะเนาะ ตอนนี้ก็จะหน้าหนาวค่ะ เข้าช่วงหน้าหนาวเขาก็มีเสื้อผ้าค่ะ เสื้อกันหนาวมาขายเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นแผนกของเด็กๆแหละค่ะ นี่ มีหลากหลายค่ะหนูมีแต่ตัวน่ารักน่ารักค่ะ ตัวนี้ อย่างน้องคิตตี้ตัวนี้เสื้อตัวนี้ก็17ยูโร99เซนต์ค่ะ ค่ะแผนกเด็กกิ๊บก็มาซื้อให้น้องบิเดียบ่อยค่ะ ร้าน C&A ค่ะ นี่ collection ค่ะ new collection
ใช่มันพูดเยอะขนาดนี้นะ
กิ๊บเอาไปกี่ชุดแล้ว
หลายชุดหมดไป300กว่า
หมดไป300กว่าเลย โอ้โห นี่เด็กๆค่ะ พากันหานี่แล้วค่ะ อะไรอีกอะไรนั่นบิเดีย หืมอันนี้คืออะไรคะวีช้อปปิ้งเหรอคะ อันไหนสวย นี่ค่ะของเด็กๆ gift shop ค่ะเนี่ย
ลมเสียเลย
พวก กิ๊บติดผม
เปลี่ยนมาเปลี่ยนแม่เอาบิน
อันนี้สวยๆ
เปลี่ยนบ่ได้แล้วถอดออกหมดแล้ว
อันนี้เขาเพิ่งมาใหม่เหรอ
ใช่
อันนี้ก็น่ารักดีค่ะเนี่ยของเด็กๆนี่ตัวละ15
ใช่วันพุธที่แล้วไม่มีนะ
ยูโรค่ะนี่
อันนี้ก็น่ารักเลย
น่ารักไหมป้าอ่อนอันนี้
เออน่ารักมากเลยนี่
ไหนโชว์หน่อยค่ะโอ้นี่ก็น่ารักค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่อุ้ยตัวนั้นก็สวยหนุนป้า
สวยจัง โอ้ ตัวสวย นู่นน่ะ
ห้อยอยู่ข้างบนโน่นค่ะน่าอุ่นมากเลยนี่สีชมพูก็มีค่ะ
หมดกัน
นี่หมดกันจิ๊บเพิ่งมาซื้อไปใช่ไหม
หมดแล้ว budget เดือนนี้
เขามาใหม่ใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็
ของ season นี้หมดเลย
อันนี้ค่ะ โอ้มันมีแต่ตัวน่ารักน่ารักค่ะเนาะนี่คุณแม่เห็นก็อดใจไม่ไหวแล้วค่ะก็ซื้อแล้วค่ะโนนค่ะร้านใหญ่มากเลยค่ะข้างในค่ะ
ถ้าว่าบินยังมี บ่ให้ได้ถอดป้ายออกแล้วคุณก็เปลี่ย
ไม่มีแล้วหนู
<laughs>
น
กลับบ้านไปหนูก็
เอามาเปลี่ยนใหม่เอามาเปลี่ยนใหม่
ไม่ทันละ
เอ้าไม่พูดหรอ
ให้เด็กน้อยอยู่
ตัวชี
<laughs> นกเขาบอกว่ายังไงหมดแล้วเหรอ1 ยูโรนั่น
ขอเอาก็
หมดแล้วว่าไม่มี
เหมือน
เอาให้
หมดแล้ว
ซื้อ
หน่อยขอเอาให้หน่อย
ไม่มีตังเหรียญเลยทำยังไงดี
ขอเอาตังค์ให้หน่อย
ไปแลกเหรียญ เขาได้อะไรนี่
ขอเอาตังค์ให้หน่อย
ในนาบีได้อะไรลูก เราพากันเดินออกมาจากตลาดก่อนค่ะเดี๋ยวพา เพื่อนๆไปกินชาไข่มุกก่อนค่ะแถวนี้เขาจะมีร้านชาไข่มุกไปเที่ยวไปอันนี้เป็นร้านปลาทอดที่เราชอบมาซื้อกันค่ะอร่อยมากค่ะร้านกิบลิงค่ะ ซอยนี้ก็จะเป็นไอ ซอยมีนักท่องเที่ยวเยอะค่ะเนี่ยมาเดินเพราะว่ามีของขายค่ะของเมืองเรียววาเดนค่ะพวกชีสพวก ไส้กรอกพวกเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะนักท่องเที่ยวก็พากันเดินเยอะค่ะแล้วก็จะมีร้านชาไข่มุกด้วยค่ะตรงโน้นค่ะ
อย่าภาษามันมา
นี่ค่ะถึงแล้วค่ะร้านสกายคิสเนี่ยค่ะ นี่เป็นร้านชาไข่มุกค่ะนี่เอาไหนละชาไข่มุกรูปชาไข่มุก <laughs> ไม่มี อ๋อโน่นละค่ะ อ่ะไหนไปดูข้างในร้านที่เป็นยังไงคะมาแล้วค่ะเนี่ย
Dad,
ให้ไปนิดหน่อย
ชาไข่มุกรสอะไรจิ๊บ
these are for Daddy.
รสเผือกค่ะ
รสเผือกค่ะนี่อันนี้
ทาโร่ค่ะ
These are for Daddy, Mama.
แก้วละ 200 บาทค่ะเนี่ย 5 ยูโร 40 เซนต์ค่ะ
Daddy will drink them.
นี่เด็กๆก็กำลังพากัน
Mommy, mag ik deze drinken?
ร้อยสร้อยอยู่ค่ะวิเดียร้อยได้ไหม
Niet voor wie drinken.
ได้ไหม มันใส่ได้ไหม นี่ค่ะนายจิ๊บซื้อนี่มาค่ะเนี่ย
Mama,
จะได้นั่งนาน
อันนี้คือของหนู
ไม่ใช่ของหนูรอแป๊บนึงลูกอันนี้ของนายจิ๊บของนายจิ๊บลูก
ๆของอันนี้ของนาจิ๊บเดี๋ยวนาจิ๊บให้ชิม
โน่นของหนูเดี๋ยวของหนูกำลังมาลูกกำลังมาเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ
Captain.
นี่มาแล
นาบีอย่าย้กสิลูก
วนี่ชาเขียวมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ
นาบีต้องวางไว้อย่างนี้นะ
นี่ในร้านก็น่ารักอยู่ค่ะนี่ก็เป็นสไตล์นี่ค่ะในร้านเขา น่ารักดีค่ะ
อะคือรูปไงอ่ะ
โอ้ ไม่ใช่รูปค่ะนี่เป็นชาเขียว
ชิมไหม ชิมไหม
เขียว
ไม่น้องจิ๊บนี่ไง
อะ
นี่บิเดียเอาไป
คือรูปไง
ไม่ใช่รูปค่ะนี่เป็นชาเขียวเลยลูก
อ่ะ
อ้ำดูสิ เป็นยังไงเคยกินไหมที่ประเทศไทยเยอะมากเลยนะเนี่ย
อย่ายกอย่ายกอย่ายกเออยกไหนอยู่
เดี๋ยวมันจะหกลูก
อย่ายกเยอะ
เขย่าอันนั้นเพราะว่าน้ำตาลหยด
นี่เขย่าก่อนระวังระวังมันจะหกบิเดียแล้วอย่ายกขึ้น
มันต้องเขย่าก่อน
อย่ายกลูก
ก่อน
เป็นยังไง
อืม
อร่อยไหมลูกหวานไหม ให้บิเดียกินเยอะๆเลยค่ะกิฟไอมากเลย
ต้องนั่งนี่
เออแม่ไอมากน้องนาบีอร่อยไหม นาบีอร่อยไหมเผือกอร่อยไหม ป้าออนอร่อยไหม
เผือกอร่อย
เผือกจะอร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ
อืม
ได้อยู่ได้อยู่พากันมานั่งก่อนค่ะเนี่ย
ได้ นานๆที
เดี๋ยวค่อยกลับไปตลาดใหม่ใช่ไหมคะ
นั่งคาเฟ่ไปลูก
เออ
นานทีออกมาเจอกันค่ะเมาส์มอยกับเพื่อนก่อนค่ะเอาวิ่งเลยไปตลาดค่ะทีนี้กินชาเขียวเสร็จแล้วกลับไปตลาดค่ะ
นานๆทีอืม
อ้าว โอ้ยค่ะบรรยากาศในเมืองค่ะตอนนี้ค่ะ นี่บ่าย 3:30ค่ะเอาบิเดียวิ่งไปเลยลูก คนก็เยอะอยู่ค่ะนี่ อากาศดีคนก็พากันมานั่งโน่นค่ะ นั่งดื่มตามโน่นละค่ะเทอรัสค่ะ นั่งอยู่บนเรืออยู่ตรงแม่น้ำโน่นละค่ะ ยังไม่ถึงตลาดค่ะนี่แวะซื้อไส้กรอกต้มค่ะ <laughs> ของเฮม่าค่ะนี่ไส้กรอกกับขนมปังค่ะนี่เด็กดัชชอบมากเลยค่ะดูหน้าน้องนาบีค่ะมีความสุขมากเลยบิเดียอร่อยไหม
ร้อนไป
ร้อนไป <laughs> บิเดียบอกร้อนไปค่ะซื้อมาจากร้านโน่นค่ะเฮมาค่ะ คนดัชชอบมากเลยนี่นะคะ yummy นาบี yummy บิเดียอร่อยไหมคะ ฮัลโหลบิเดียไม่พูดไม่จาเลย yummy ร้อนไปบิเดียบอก นู่นค่ะอร่อยมากเลยอันนี้ก็เป็นร้านขายไอ้เฟรนช์ฟรายค่ะของประเทศเบลเยียมค่ะที่เนเธอร์แลนด์เขาเรียกว่า patat ค่ะกิฟก็สั่งให้เด็กๆไปหนึ่งอันค่ะนี่ไอ้บิเดียเดี๋ยวรอก่อนลูกเดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะนี่ค่ะเราได้เฟรนช์ฟรายมาแล้วค่ะนาบีอร่อยไหมร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะของประเทศเบลเยียมค่ะอ่ะป้อนป้อนป้อนบิเดียหน่อย นี่ค่ะเดี๋ยวให้เด็กๆกินเฟรนช์ฟรายเสร็จเราก็จะพากันเดินเล่นแล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะโอ้โห บิเดียอ้ำไหมลูก อ้ำอ้ำหน่อยโอ้น่ารักมากเลยค่ะป้อนกัน เป็นยังไงบอกคุณลุงคุณป้าอร่อยไหม อันนี้ร้านนี้อร่อยมากค่ะคนซื้อเยอะมากค่ะ วันนี้กิฟก็พาทุกคนมานี่แหละค่ะมาชมตลาดในเมืองเรียววาเดนค่ะเนาะก็ไม่ได้พาทุกคนมาเดินนานแล้วค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆกินปาตัสก่อนแล้วเราก็จะพากันไปไหนคะกลับบ้าน หรือจะไปซื้อไอศครีมต่อ จะไปกินไอศครีมไหมไอช ยา <laughs> นาบีบอกว่าอย่าก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะพี่ดิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บยิ้มหวานหน่อยน้องบีเดียตรงนี้ค่ะยิ้ม <laughs> กูดโซ